สินเชื่อเงินก้อนในวันนี้นะครับเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลอีกหนึ่งตัวนะครับที่เขาไม่เช็คเครดิตบูโรน้อยคนนักนะครับที่จะรู้ว่ายี่ห้อนี้เขามีสินเชื่อประเภทนี้ไม่ใช่เครดิตบูโรอยู่ด้วยครับแล้วก็ไม่ต้องเอาอะไรมาค้ำไม่ต้องเอารถมาวางนะครับเพียงแค่คุณเข้าเงื่อนไขของเขานะครับโอกาสที่เขาจะอนุมัตินะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแต่ว่าเงื่อนไขเขาจะเป็นยังไงนะฮะลองมาฟังกันดูในคลิปนี้ครับผม ก่อนจะไปฟังรายละเอียดในคลิปนี้นะครับเปเปอร์ต้องขอขอบคุณนะฮะผู้สนับสนุนคลิปนี้ด้วยผมไปลองมาแล้วนะฮะอร่อยมากถึงมากที่สุดเลยครับก็คือร้าน Honey House นะครับเป็นร้านน่ารักน่ารักนะฮะสไตล์ขนมปังเนยนมสดแล้วก็มีบิงซูด้วยนะแถวห้าแยกวัชรพลนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพียงแค่คุณเช็คอินนะฮะทำตามเงื่อนไขที่ร้านเขาบอกนะครับใครอยู่ย่านวัชรพลแถวๆนั้นนะฮะอยากเติมความหวานให้กับตัวเองมีกำลังใจในการทำงานต่อในวันพรุ่งนี้นะครับต้องลองมาชิมดูนะครับที่ร้าน Honey House นะครับผม สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะฮะช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในคลิปต่อไปครับอย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะครับกับสินเชื่อเงินก้อนสินเชื่อบุคคลตัวนี้ที่ไม่ใช่บูโรแต่ว่าเขามีข้อดีข้อเสียยังไงจุดเด่นจุดด้อยยังไงมาฟังกันนะครับอย่างแรกเลยนะฮะข้อดีหรือจุดเด่นของเขานะครับข้อแรกเลยไม่ใช่เครดิตบูโร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อสองนะครับสินเชื่อตัวนี้ไม่ต้องใช้เอกสารในการสมัครนะครับข้อสามนะครับอนุมัติไวมากเลยครับถ้าอนุมัติแล้วเงินโอนเข้าบัญชีเงินเดือนของเราเลยครับสี่นะครับดอกเบี้ยต่ำนะครับไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับข้อห้านะครับไม่มีค่าธรรมเนียมในการสมัครนะครับถ้ามีค่าใช้จ่ายอะไรเสร็จแล้วคุณไปเจอของปลอมแล้วครับเมื่อกี้เป็นข้อดีนะครับยังไงลองมาฟังข้อด้อยหรือว่าข้อจำกัดของเขากันนะฮะมีแค่สองข้อเองนะครับข้อแรกเลยนะฮะคือคุณเนี่ยจะต้องเป็นพนักงานอยู่ในบริษัทที่เป็นพันธมิตรกับเขาหรือเป็น partner กับเขาหรือว่าเป็นบริษัทที่เซ็น เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงกับเขานะครับข้อที่สองนะครับถ้าบริษัทยังไม่เข้าร่วมสามารถทำให้เข้าร่วม เอ็ม โอ ยู กับเขาได้นะครับข้อตกลงกับเขานี่แหละแต่ว่ามันจะเสียเวลาหน่อยครับผมแค่นี้เองครับข้อดีและก็ข้อด้อยที่ว่าไปเมื่อกี้คุณยังสนใจอยู่หรือเปล่าครับถ้ายังสนใจนะครับมาฟังกันต่อว่าเขาคือใครกันครับ สินเชื่อส่วนบุคคลในวันนี้นะครับเขาคือสินเชื่อสวัสดิการจากยี่ห้อ Rabbit Cash นี่เองครับผมหลายคนนะครับอาจจะรู้จัก Rabbit Cash นะครับแต่อาจจะรู้จักหลักๆแค่สองตัวของ Rabbit Cash เขานะครับที่ฮิตๆกันเลยนะครับก็คือสินเชื่อ Rabbit Cash เงินก้อนพร้อมใช้กับสองสินเชื่อ Rabbit Cash ผ่อนตามใจนะครับหลายคนอาจจะไม่ค่อยสนใจตัวที่สามกันก็คือสินเชื่อ Rabbit Cash สวัสดิการนะครับเพราะฟังแล้วมันจะต้องเป็นสวัสดิการเขาใช่ไหมแต่จริงๆแล้วหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยบริษัทที่เราทำงานอยู่ มันเป็นสวัสดิการของเขาด้วยนะฮะ ฉะนั้นวันนี้ก็เลยทำคลิปรายละเอียดของสินเชื่อสวัสดิการ Rabbit Cash ให้ฟังกันครับ สินเชื่อตัวนี้สามารถสมัครผ่านออนไลน์ได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยมีระยะเวลาผ่อนนะฮะสามเดือนขึ้นไปนะครับ อัตราดอกเบี้ยเขาต่ำดีนะครับ ก็คือไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมในการสมัคร รู้ผลอนุมัติไวนะครับ แล้วก็ถ้าอนุมัติปั๊บเงินก็โอนเข้าบัญชีเงินเดือนของเราเลยครับส่วนคุณสมบัติที่ว่าไปนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะ บริษัทเราต้องเป็น partner กับ Rabbit Cash นะครับ อย่างที่สองนะฮะ พนักงานอย่างเราๆเนี่ยจะต้องมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีอายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ แล้วมันจะมีคำถามยอดฮิตนะครับ เกี่ยวกับสินเชื่อตัวนี้ว่า เฮ้ย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าบริษัทเราเข้าร่วม Rabbit Cash เขาหรือยังใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยสามารถโทรไปสอบถามที่ Rabbit Cash เขานะครับ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หก แปด หก ครับถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ โทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มนะครับ แล้วถ้าเป็นวันเสาร์นะฮะ โทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ หรือว่าคุณนะฮะอาจจะเดินไปที่ฝ่ายบุคคล แล้วก็รีเช็คกับฝ่ายบุคคลได้ว่า เฮ้ย บริษัทเราเนี่ยเป็นพันธมิตรกับ Rabbit Cash เขาหรือเปล่านะครับ ถ้ายังนะครับก็เชียร์ให้ฝ่ายบุคคลลองติดต่อที่ Rabbit Cash เขาได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นแล้วนะฮะสามารถให้ฝ่ายบุคคลเนี่ยส่งลิงก์ของ Rabbit Cash เนี่ยมาให้เราสมัครได้เลยครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ ติดตามกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคาร พฤหัสและวันเสาร์นะครับ สำหรับวันนี้เปปเปอร์ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ